น้ำเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ก็คือหวายขมที่เราได้แช่น้ำไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แต่ที่จริงเขาเขาแช่ไว้นานมากเลยทุกคน แต่เราแช่ไว้แค่นี้แหละ นี่ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม Y O Chit นะครับผม วันนี้ก็จะมาอยู่กับต้นนี้นะครับผม นี่ใครเคยกินต้นนี้บ้างครับผม เขาเรียกต้นอะไรครับพี่ ผมเรียกไม่ถูก
ไม่รู้ต้นหวายอ่ะ
ดื้อข้างอ่ะไม่ใช่หวายมั้งพี่
มี กะเหรี่ยงเรียกเรคาดึ
นี่ใครดื้อ
ขมๆอ่ะ
ใช่ครับ มันออกขมๆนะ เดี๋ยวเราก็จะตักไปทำเมนูกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะน้ำมาออกก่อน อันนี้นะเราจะมาเอาแกงเนื้อข้างในมันนะเพื่อมาทำเป็นแกงข้าวเบอร์นะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าผมจะทำยังไงนะเอาออกยังไงนะ นี่
น้ำเยอะมากเลยทุกคน
น้ำเยอะมากเลยทุกคน
มัน
โอ้
โดนเนี่ย
ยังมั้ง
นี่ข้าง
ไหนไหนตรงไหน
ยังไม่โดน
นี่มันโดน
ยังยังไม่ถึงแกนเนื้อข้างในเลย
ต่อย
ผมไม่เคยกินนะครับมันเละมากเลย
อืมไหนโชว์โชว์แกนข้างในหน่อย
<laughs> มันเละมากเลยทุกคน
อืม ก็เยอะอยู่รวมกันรวมกันหลายๆแท่งก็เยอะอยู่
ผัดผักอ่ะ
แค่เนื้อมันมีนิดเดียว
อืม
มาเยอะนะ
อ่าแกะแกะมาให้ แฟนๆชมหน่อยโอ้นี่นะครับ
นี่ เดี๋ยวกินสดๆให้ดูนะ
อ่าลองดูลองดูอันนี้แบบเป็นแบบขมนะครับดูครับว่าท่านชิดจะทำหน้ายังไงเนาะ
ใช่
ปาดเอาปาดเอาอย่าไปกัดอย่างนั้นมันจะมันจะติดเชื้อแบคทีเรียไอ้ท่อนล่างมันจะโดน เออนั่นแหละเออนะลองลอง
ทวิตเตอร์
ขมไหม
หวาน
หวานเหรอ ไม่ขมใช่ไหม บอกเลยว่ามันขม มันเป็นแบบขมอันเนี้ยไม่ใช่หวาน
ขมชิบหาย
ก็มันเป็นแบบขมไง
คือไม่ขอ
เฮ้ยพอกินตอนแรกมันมันไม่ขมพี่
อืม
มันหวาน
อืม
ยิ่งเคี้ยวยิ่งขม
อืมนั่นแหละก็ไปแกง แทงนี้สวยเลย อืม โอ้ อ่อนๆเลยน่ากินมาก
หาอันนี้ก็ได้ นี่ มันก็ข้างในมันจะมีแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องไปล้างนิดหน่อยนะ
แต่ไม่ใช่ของเรา อืม ไอ้ดำๆนั่นก็คือแร่ธาตุที่มีดมันปลดปล่อยออกมานะครับ
นี่ แล้วก็ตะไคร้ เราจะมาใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปเลยนะทุกคน นี่ โอ้
ลงทุนเรื่องเลยเลย
อันนี้ก็คือหวายขมที่เราได้แช่น้ำไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แต่ที่จริงเขาเขาแช่ไว้นานมากเลยทุกคน แต่เราแช่ไว้แค่นี้แหละ ตอนนี้เราก็จะเริ่มใส่กันเลยนะทุกคน ถ้าเราไม่แช่นี่มันจะขมกว่านี้นะทุกคน
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราใส่เลยไปเลย ไป อืม อืม โอเค ใส่เกลือลงไปนะทุกคน นี่ นี่ แล้วก็คนแป๊บหนึ่งแล้วก็ผงชูรสครับลูกพี่ นี่พอแล้ว นิดเดียวพอ นี่นะ ว้าวทุกคน ตอนนี้แกงข้าวเบอร์ของเราก็เสร็จแล้วนะ อือหือ นี่นี่นี่
อืมอันนี้หวายหวายเนี่ย
มา หวาย
เขาเรียกอะไรนะ
หวายขม
นี่เขาเรียกเขาเรียกหน่อหวายหวายขมขมอร่อย
นอไหวอ่ะ
ยอดหวาย
ใช่
ยอดอ่อนหวาย
ขมอ่ำลำ
อืม
เนี่ย
อยู่ไว้ก่อนโอ้โหดู หิวมาจากไหน อืม
อยู่จากบ้านเนี่ยเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว
ดูดูพี่ อือหือ อืม
แต่คือบริสุทธิ์
อืม
อืม
ขมอ่ำลำ
อร่อยคุณตาล อืม อือหืออร่อยมากทุกคน ดูกินกันแต่ละคน อืม
ที่ยิงกินกันนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีที่นั่งนะครับพอดีว่าไม่อิ่มแล้วนั่งกินไม่ไหวแล้วนะต้องยิงกินนะ
อืม
อืม
ใช่มั้งครับ
แต่กล้าแต่กล้ารถเครื่องก็มีประโยชน์วันนี้แหละ
อืม ไงพี่
อร่อยครับ ไม่เป็นยาเกม
แต่ว่าเราเบลที่กี่ตีปากแล้วเนี่ยเยอะแต่แหละเจอ
เยี่ย
อืม
อ๋อ เจอแล้วแต่ละ ที่คือ
อะไรจี้
อร่อย
我ขอแล้วเราที่หนึ่งผมมาหรอ แต่หมาก็มาเลยบี้
อืม
ถ้าจะอยากกลับยัง ขอปลูกทุเรียนสักต้นก่อนดิ
ตาโก้เนี่ย
อืม
ตะกูเลย
อร่อยมาก
มันมีโชว์กับใครเนี่ยมีมีไหม